ท่าดาวนี้จัดให้นะคะ หนึ่งจุดเก้า S Cab นะคะ ลูกค้าคะสำหรับใครอยากได้กระบะแบรนด์หลักผ่อนถูกนะคะ เอาไปใช้งานนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ หนึ่งจุดเก้า S ปี สิบแปด นะคะ ปี สิบแปด สามแสนสองหมื่นเก้าพัน งวดตลอดสัญญา หกพันหนึ่งร้อย บาท เริ่มต้นฟรีดาวน์นะคะ ผ่อน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด ได้เจ้าคันนี้ไปเลยนะคะ คันนี้เป็นตัวเริ่มต้นลูกค้าขากระจังหน้านะคะ เป็นธรรมดาแบบนี้ ตาไฟไฮโดรเจนใสๆนะ คันนี้เครื่องเดิมโรงงานนะคะอ่ะห้องเครื่องนะคะน็อตซอกเดิมๆคานหน้าเดิมๆนะคะ แบตเตอรี่เก่าเปลี่ยนให้แผ่นเพจนะคะ ลูกค้าอยู่ครบนะคะ หมุดชมพูหมุดดำคันนี้สตาร์ทเครื่องยนต์ไว้ให้ดูแล้วนะ ลูกค้าจ๋าคานหน้าเดิมๆเลยนะคะ รถเพิ่งเข้าใหม่ยังไม่ได้เก็บงานให้นะจ๊ะรับรองก่อนออกนะ รถสวยโดนใจแน่นอน คันนี้นะคะ ได้เป็น แม็ก อาร์ อี สามสิบ มานะคะข้อเบรกสีแดงนะ ลูกค้าใครนะคะ อยากเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางนะคะ ไวจัดให้โปรโมชั่นจอง หนึ่งพัน ส่วนลด สองหมื่นห้าพัน บาท ลูกค้าสามารถเปลี่ยนแม็กยางได้เลยนะ เป็นแม็กเวลก็ได้ ที อี ก็ได้นะคะ อยากได้แบบไหนจัดให้ได้หมดนะคะอ่ะคันนี้เป็นตัวแคปเปิดได้แบบนี้ลูกค้า เป็นระบบไฟฟ้านะคะ ไมล์หนึ่งแสน ตัวเริ่มต้นจะได้เป็นฟังก์ชันวิทยุนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดเบาะผ้านะคะคันนี้นะ เออเบาะหนังนะคะ ลูกค้าจ๋า น็อตซอกเดิมๆคันนี้บอกแม่แรงอยู่ครบนะคะ บางเดิมทั้งคันนะจ๊ะคันนี้นะคะ ตาไฟท้ายลูกค้าขา ใสๆแม็กไลเนอร์ตรงรุ่นนะคะ รถไม่มีประวัติเฉี่ยวชนพลิกคว่ำมานะจ๊ะก็สำหรับใครอยากได้แบรนด์หลักเอาไปใช้งานนะคันนี้นะคะ แนะนำเลยลูกค้านะคะ ถูกๆเบาๆนะคะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน ซื้อสดไม่มีบวกแวตเพิ่มนะคะ คู่มืออยู่ครบ แอร์แบ็กสองลูกนะคะสำหรับใครสนใจนะไว้ฝากไว้ด้วยนะคะ เบอร์โทรทิ้งไลน์ปักหมุดด้านล่างต่างจังหวัดมีบริการทำสัญญาถึงที่ แล้วก็ส่งรถให้ฟรีถึงบ้านรับรถแน่นอนค่ะ